เฮ้ฉันโคลอี้นะ คำถามใหญ่วันนี้ น้องชายของชาอึนอูกำลังจะเดบิวต์หรือเปล่า มาดูกันเลย ใน You Quiz on the Block มีคลิป 4 วินาทีของรูปพนักงานออฟฟิศหนึ่งในนั้น ว่ากันว่าเป็นน้องชายแท้ๆของอึนอู ภาพเบลอ แต่หน้าเขาชัดเกินกว่าจะพลาด แฟนๆ พูดกันว่าชาอึนอูเวอร์ชั่น copy and paste เดินอยู่ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็น ปีที่แล้ว เขาปรากฏบนหน้าจอกับแม่ใน Finland Split Life เกิดปี 1999 อ่อนกว่าชาอึนอู 2 ปี เรียนสาขาวารสารและการสื่อสารที่จีน หลายคนบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยฟู่ต้าน ตอนนี้ทำงานที่คังนำในบริษัทมาร์เก็ตติ้งดิจิทัล ใช้ชีวิตออฟฟิศทั่วไป 9 โมงถึง 5 โมง ทุกคนเรียกเขาว่าลีดงวี แล้วแฟนๆ react ยังไง โคลนชาอึนอูบนถนน ตำนานจริงที่เขาไม่ใช่ไอดอล และก็การถกเถียง ถ้าเขาเดบิวต์จะปังสุดๆ กับไม่ดีกว่า อยู่ส่วนตัวเท่กว่า นี่คือจุดหักมุม ชาอึนอูเคยดูอึดอัดเวลาเอ่ยถึงน้องชาย แต่ครั้งนี้ เขาโชว์รูปตรงๆบนทีวี แฟนๆ เลยสงสัยว่ามีอะไรเปลี่ยนไป และหรือเขากำลังเตรียมเดบิวต์ ยิ่งไปกว่านั้น น้องชายเขาทำงานในบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านมาร์เก็ตติ้งจีน เรากำลังพูดถึงโฆษณาไปตู้ เวยป๋อ เซี่ยวฮงชู ในขณะเดียวกัน อึนอูคือซูเปอร์สตาร์ในจีน คนหนึ่งเป็นไอดอลท็อป อีกคนเป็นมืออาชีพด้านมาร์เก็ตติ้ง มันคือคอมโบโคตรโหด และในรายการ ยูแจซอกพูดเล่นว่าบางทีเขาอาจจะเป็นโปรดิวเซอร์ อึนอูเสริมว่าเขากำลังหาทางของตัวเอง ผมจะสนับสนุนทุกสิ่งที่เขาเลือก พูดตรงๆ นั่นแทบจะเหมือนสัญญาณเดบิวต์เลย สรุปคือ น้องชายอึนอูปรากฏในรายการ แฟนๆ คลั่งพูดถึงเขา และตอนนี้ทั้งอินเทอร์เน็ตสงสัยว่าเขาจะเดบิวต์หรือเปล่า เขาจะยังเป็นมนุษย์ออฟฟิศธรรมดา หรือดาวดวงใหม่กำลังจะเกิดขึ้น คุณคิดว่าไง คอมเมนต์บอกกันหน่อย นี่คือโคลอี้ แล้วเจอกันใหม่